สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ลุงจะพาไปตัดยอดของไผ่หลอดนะคะ ไผ่หลอดนี้ส่วนสูงเขาจะอยู่ประมาณ 3-4 เมตร พอเขาโตขึ้นไปได้ประมาณสัก 2 เมตรอะค่ะ แม่ลุงก็อยากจะตัดยอดเขาเพื่อที่จะให้เขาแตกพุ่มลำต้น อยากให้เขาอ้วน แม่ลุงจะไม่ได้ปล่อยให้ไปถึง 3-4 เมตร วันนี้ก็จะพาตัดในแปลงเพาะปลูกที่เอาไว้เป็นตัวอย่างนะคะ ตอนนี้เขาก็จะสูงประมาณสัก 2 เมตรได้แล้วนะคะแม่ลุงก็จะไปตัดยอดอยากจะให้เขา ลำต้นเขาอ้วนขึ้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้ลำต้นเขาจะผอมๆ ให้เขาแตกใบแตกพุ่มแตกออกมาเยอะๆนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าวันนี้แม่ลุงจะทำอะไรบ้างนะคะ ก่อนจะไปดูวิธีการตัดยอดของไผ่หลอด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง DCR Healthy Food ให้แม่ลุงด้วยนะคะ
ไผ่หลอดเป็นไผ่ชนิดที่ส่วนใหญ่คนจะปลูกเพื่อความสวยงามนะคะ ทำเป็นริมรั้ว ทำเป็นรั้วนะคะ ปลูกเรียงยาวเพื่อความสวยงามของบริเวณบ้านนะคะ สามารถปลูกลงกระถางก็ได้ ถ้าหากว่าเราปลูกลงไปแล้วนะคะ เขามีการแทงยอดขึ้นมาใหม่นะคะ สูงประมาณสัก 3 เมตรนี่เราก็ตัดยอดให้เขาเหลือสัก 2 เมตรได้เลยนะคะ เพื่อที่จะให้ลำต้นเขาตรงแล้วก็มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ความอ้วนใหญ่ของเขานี่ก็จะประมาณ ใหญ่สุดนะคะ ก็จะประมาณ 1 นิ้วก้อยเราอะค่ะ ลักษณะของลำต้นเขาก็จะตรงยาว แล้วก็แท่งเขาจะลำต้นเขาจะตรงเป็นปล้องยาวนะคะ เราสามารถนำมาตัดแล้วก็ทำเป็นท่อนๆๆๆเมื่อเขาแก่แล้วนะคะ ก็นำมาเป็นหลอดดูดได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขา สูงขึ้นไปสัก 2 เมตรครึ่งถึง 3 เมตรก็ตัดได้เลยนะคะ แล้วเขาจะแตกพุ่มนะคะ ใบเขาก็จะแตกมาเป็นพุ่ม ก็จะเป็นทรงสวย เขาจะออกด้านข้าง ก็จะทำให้บริเวณรั้วของเราสวยงามนะคะ แต่ถ้าใครไม่ตัดนะคะ ลำต้นเขาก็จะผอมๆ แล้วก็จะ มีการแทงหน่อออกข้างๆ เขาต้องการที่จะรับแสงใช่ไหมคะ เขาก็จะพยายามยืดตัวออกนะคะ แต่ถ้าเราอยากจะได้ลำต้นที่อ้วนนะคะ อ้วนอวบหน่อย แล้วก็ทำการตัด ที่แม่ลุงทำนี่ก็จะประมาณ 2 เมตรนะคะ ความสูงระยะที่เราตัดเขาก็จะประมาณ 1 เมตรครึ่งถึง 2 เมตรนะคะ แล้วแต่ความชอบ คือ ธรรมชาติของเขานี่ 3-4 เมตรนะคะ ก็แล้วแต่คนนะคะว่าจะชอบแบบไหน สำหรับแม่ลุงต้องการอยู่ที่ประมาณ 2 เมตรเท่านั้นนะคะ อันนี้จะเป็นแปลงสาธิตของแม่ลุงนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะสั่งซื้อกิ่งพันธุ์ไผ่หลอดนะคะ สามารถทักมาที่ทางไลน์ได้นะคะ ว่าติดต่อหรือว่าทักแม่ลุงมาได้ทางไลน์เป็น Line Official นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง DCR Healthy Food ให้แม่ลุงด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ